สวัสดีครับผมวิถีนายเสานะครับผมวิถีนายเสาวันนี้เข้า ครัวเบเกอรี่นะครับผม วันนี้เข้าครัวเบเกอรี่นะครับพี่ล่าทำอะไรนี่
ทำซินนามอนโรลค่ะ
อันนี้ Cinnamonroll นะครับผม
ค่ะ
อันนี้ใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยนี่คือการตัดนะครับ พอตัดเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะได้แบบนี้นะครับผม อันนี้ยังไม่ได้อบเลยนะฮะ นี่ยังไม่ได้อบ สวยงามเลยครับผมเห็นไหม พี่ล่านี่ต้องพักไว้กี่นาที
30 นาทีค่ะ รอแป้งขึ้นนะคะ
โอ้โห นี่ต้องพักไว้30 นาทีเลยนะครับผม รอให้แป้งขึ้นแล้วค่อยเอาเข้าอบ
ใช่ค่ะ
โอ้โหใช้เวลานานมากเลยนะครับผมซินนามอนโรล
ค่ะ ซินนามอนโรล
เอาไว้ออกเบรคฟาสต์เช้าของเราพรุ่งนี้นะครับผม ดูวิธีขั้นตอนการทำ ตีแป้งเสร็จปั๊บใส่ไส้แล้วก็ม้วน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 เสร็จปั๊บแล้วมาตัด ตัดเสร็จเอามาพักไว้30 นาทีนะครับผม โอ้โห เสียเวลามากเลยนะฮะ อันนี้จะหอมซินนามอนมากเลยนะครับผม โอเคครับผมแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับผมรอดูตอนอบใหม่อีกทีหนึ่งนะตอนอบเสร็จแล้วนะครับเพราะต้องพักไว้30 นาทีเลยครับผมสวัสดีครับ